อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมมีไฟล์งานให้อยู่ที่โฟลเดอร์ สองแปดศูนย์สี่สองศูนย์หนึ่งหก เนาะเข้ามาที่ แชร์ ที สอง นะฮะตรงเดสก์ท็อป ที่เมื่อวานเนาะ ใครเข้ามาเจอแล้วบ้างฮะ เจอไหมครับ
ครับ
เนาะก็ก๊อปไปไว้ที่ไดรฟ์ D ทั้งสามไฟล์เลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะสอน retouch หน้าก่อน ลบสิวเอ่ย ลบฝ้าเอ่ย รอยตีนกาเอ่ย นะ พอ retouch เสร็จแล้วปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปก็ หน้าเรียวเนาะ สาวๆคงชอบ หน้าเรียว แขนเรียว ก็ว่าไปเนาะ เราเรียบร้อยนะครับผม อ่า ต่อไปเปิด พี เอส นะครับ เปิดรูป อ่า ไฟล์รูปที่ชื่อว่า ดี เอส ซี ศูนย์หกห้าสาม ครับ เดี๋ยวใครที่เปิดรูปได้นะครับ ก็ ทำการปรับแสงสีเมื่อวานที่สอนไปรอรอคนอื่นแป๊บนึงนะฮะ
เราเล่นกันนะ
เรียบร้อยนะครับ มีใครยังไม่ได้ไหมฮะ ใครใครที่ได้แล้วปรับแสงปรับสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ Open Image เข้าไปเลยนะฮะ ต่อไปนะครับ ให้กด Control แล้วก็เครื่องหมายบวกเพื่อซูมภาพนะครับ ซูมเข้ามาเลยครับ ซูม ซูม อ่า ซูมให้อยู่บริเวณตรง ตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะสอนลบตรงนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Spot Healing Brush Tool ที่เป็นรูป master เครื่องมือเนี้ยลบพวกสิวเอยพวกอะไรอย่างเงี้ย ปรับปุ่มให้มันเล็กๆหน่อยนะเห็นไหมฮะ ปุ่มเครื่องมือ ถ้าเอาอันใหญ่การ retouch จะเป็นการ retouch แบบหยาบเกินไปเนาะ เราพยายามอย่าใช้อันใหญ่มากใช้อันเล็กๆพอ สามสิบ
ก็คืออันนั้นมันลดขนาดเรื่องขนาด
แต่เวลาผมทำงานจริงจะใช้ประมาณอยู่ประมาณเบอร์สิบ นะ อันนี้สามสิบก็พอ พอปรับปรับเบอร์ได้แล้วปุ๊บ ให้กดเลยครับ ทำการคลิกย้ำๆนะฮะ คลิก
ที่กันนั้นหรือยังอ่ะ
คลิกย้ำๆไปเรื่อยๆเลยครับ
ได้แล้วเนาะ
คลิก คลิก คลิกเห็นไหมฮะ
ไอ้ที่ลบได้เนาะ
หายไหมครับ ตอนนี้คือบางคนที่กำลังที่ลบแล้วมันไม่หายคือ
ที่ลูกเนี่ย
มีอย่างนี้อยู่ใช่ไหมฮะ มีแถบนี้อยู่ แล้วตัวสีฟ้าๆเนี่ยมา select อยู่ตรงนี้ มันเลยลบแล้ว แผลเป็นมันไม่หายเพราะว่ามันไม่ได้ลบที่รูปภาพให้มา select ที่รูปภาพก่อนครับกดที่รูปภาพ
คือ
ให้สีน้ำเงินอยู่แล้วคราวนี้ลอง ลองลอง
โยก
retouch ใหม่ดู
ยังไงวะกดละ
นี่นี่คือการ retouch นะฮะ นี่เป็น อีกหนึ่งอย่างคือการ retouch คนที่เป็นแล้วแล้วก็ retouch ตรงนี้หายก็ retouch ส่วนอื่นด้วยครับเอาให้หน้าเนียนๆเลยนะฮะถ้าใครทำแล้วนะครับอยากซูมออกก็ control แล้วก็ลบ เพื่อจะได้ซูมออกมาดูนะฮะดูผลงานตัวเอง ว่าลบแล้ว หน้าตา ใหญ่ๆนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวจะมี อีกหนึ่งเครื่องมือ อยู่ใน ที่เดียวกันครับลองคลิกขวาที่ที่ตัว อ่า Spot Healing ดูนะครับเนี่ย จะมีเห็นไหมฮะจะมีเพิ่มอีก ใครเคยเจอแบบนี้บ้างฮะ ให้เลือกใช้ที่ Patch นะฮะ Patch Tool อันนี้จะเหมือนพลาสเตอร์หน่อยพลาสเตอร์อันใหญ่ๆเลย เราจะลากอย่างนี้ฮะลาก แล้วก็ดึงครับ ดึงขวาทีนึงซ้ายทีนึง ให้สีมันดูกลมกลืนกันหน่อย เห็นไหมฮะเมื่อกี้ที่ที่ ที่ที่ผู้ชายสองคนถามว่าทำไมสีไม่เท่ากันเนาะลองดึงดูนะฮะ ลากแล้วก็ดึงลากแล้วก็ดึงดูนะฮะ สีจะเท่า จะมา เหมือนเหมือนกันละ เดี๋ยวถ้าใคร retouch เสร็จปรับแสงเสร็จ แล้วก็ save เป็นไฟล์ พี เอส ดี เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืม save JPEG ด้วยนะครับแล้วก็โพสต์ลงในกลุ่มไปเลยนะฮะ ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้ patch นะฮะ ถ้าเราได้ select มันไว้ตรงเนี้ย แล้วเราไปกดใช้เปลี่ยนเครื่องมือโดยที่เราไม่ ไม่ได้ deselect มันออกเนี่ยแสดงว่ามันมันจะไม่ทำงานนะฮะ เราต้องมาที่ select แล้วกดนี่ครับ deselect ก่อนยกเลิกมันก่อนนะฮะ เพื่อที่จะให้มัน ทำงานต่อได้เนาะไม่งั้นมันจะต้องมันจะมีกรอบในการทำงานของมันคือในรูปนี้ ในในกรอบของเราที่เราวงไว้เนี่ยฮะถ้าเราไม่ไม่เอาออกมันก็จะต้องทำงานอยู่แค่ในกรอบนี้ นะ แล้วเรายกเลิกก่อนนะฮะทุกครั้งนะฮะ ถ้าเป็นผมทำผมจะดึง รูปหนึ่งให้อยู่ปกติอีกรูปหนึ่งดึง quality ให้มันสุดไปเลย อ๋อ หน้าเนียนหรือยัง หน้าเนียนแล้วใช่ไหม กด Open Image อันนี้เป็นวิธีที่แบบว่า ไม่ได้ถูกหลักเท่าไหร่นะแต่ว่าเวลาผมทำงานแล้วมันไวดี ผมก็จะมีสองรูปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ คุณก็ดึงรูปที่หน้าเนียนๆเนี่ยลงมาเลย วางทับให้มันตรงกันนะ อ่า พอตรงกันแล้วปุ๊บ คุณก็มาใช้เครื่องมือที่ว่า add layer mask ใส่เข้าไป ปุ๊บ พอคุณใส่เข้าไปเสร็จ คุณก็ ใช้ บัตรทูล ในการระบายสี ให้เลือกใช้สีดำนะครับ สีดำจะเป็นการเจาะ ให้รูปข้างหลังขึ้นมารูปข้างหน้า เข้าใจไหมฮะ ถ้า คุณเทสีดำไปหมด ที่ตรงนี้ เราจะเจอรูปไหนรูปข้างล่างนี้ใช่ไหมฮะ ตอนนี้เราเป็นสีขาวเราเจอรูปข้างบนอยู่แต่เราจะเจาะบางส่วน ให้มันใช้รูปข้างล่าง เนาะ ตรงนี้ใช่ไหม ผมก็จะเจาะ ปึ๊บ ดูนะฮะเจาะตรงนี้ครับเจาะไปเลย เจาะตรงนี้ด้วย เห็นไหมฮะ เจาะตรงนี้ด้วย อ่า แล้วก็เจาะที่ตาเพื่อจะทำให้ตามคม นะส่วนรายละเอียดเล็กน้อยคุณก็ต้องมาจิ้มเหมือนเดิมนะแต่ว่าอันนี้ก็จะประหยัดเวลาในการจิ้มตรงใบหน้า ใช่ไหม เนาะ เดี๋ยว คุณ save รูปนี้เลยนะฮะ save เป็นไฟล์ พี เอส ดี แล้วก็ JPEG โพสต์ลงกลุ่มเลยนะรูปนี้ ก็เดี๋ยวผมจะเอารูปต่อไปละรูปต่อไปจะเป็นการ ลบ ลบส่วนที่มันดูขัดตาออกไปจากรูปเนาะมันก็คือการ retouch อย่างหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวใครที่โพสเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเปิดไฟล์ของที่ชื่อว่า บี โอ ดับเบิลยู เก้าหนึ่งสามสอง นะครับ
สอง
เดี๋ยวรูปนี้นะฮะจะใช้วิธีการลบออกเฉยๆเลยลบเอาดื้อๆนี่เลยนะ
โลอ๋อ อืม
ใช้เครื่องมือ Lasso Tool เห็นไหมฮะที่เป็นรูปเหมือนรูปเชือก วิธีการก็คือ
อ๋อ ส่งไลน์ไปก็ไม่ตอบ
ใช้เหมือนใช้
โทรหาก็ไม่รับ
Patch Tool เมื่อกี้ครับเรากดที่เครื่องมือก่อน แล้วเราก็ลากเลยปึ๊บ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 
ไม่เป็นไรตอนนี้แหละบอกตอนนี้แหละพี่จะมาไหม ถ้าพี่มาก็มาเลยผมอบรมอยู่ตอนนี้
ประมาณอย่างนี้ แล้วเรากด delete เลยฮะ มันจะขึ้นหน้าต่างคำว่า
สั่ง มา
fill ขึ้นมา เรากดโอเคเลยครับ หายไปไหม
หายก็สั่งโทร
หายไปเหมือนผมไหม มีแต่มันยังไม่ไม่ไม่ smooth ยังไม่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 ดีเท่าไหร่นะ เราก็ มาใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Clone Stamp Tool ไอ้เครื่องมือตัวนี้เวลาถ้าใครระบายไม่ดีเนี่ยเวลาเราลบแล้วมัน มันเติมรูปกลับมาให้เราคืนเนี่ย รูปมันจะเบี้ยวๆหน่อย เราก็ undo กลับไปลบใหม่จนกว่ารูปมันจะ perfect แล้วเราก็
ไม่รู้ไม่เอา
เดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวเปิดไฟล์เลยนะครับ ไฟล์นี้ทำให้เนียนๆเลยนะครับ ปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวจะมี วิธีการทำหน้าเรียว อีกนิดเดียว ง่ายๆเลย อันนี้ภาพสำเร็จรูปแล้วนะครับผมทำเสร็จแล้วเนาะนี่นะครับจะเป็นรูปตัวอย่างก่อนทำกับหลังทำเนาะ ใครทำให้ได้ใกล้เคียงกับผมทำนะ
ก็
ถ้าเสร็จแล้วต่อไป อ่าเดี๋ยวก่อนถ้าเสร็จแล้วเซฟเป็นไฟล์ พี เอส ดี ก่อนนะครับเพราะว่าต่ออันต่อไปเนี่ย เสียมาเยอะแล้ว ถ้าถ้าใครทำมือไม่นิ่งนี่หน้าจะเบี้ยวเลยนะฮะ เนาะต่อไปจะเป็นการบีบหน้าแล้วนะฮะ บีบหน้าเรียวคางแหลมปากเล็ก คางแหลมปากเล็ก นะ แต่ว่าต้องเซฟก่อนนะเซฟ เซฟเป็นไฟล์ พี เอส ดี เลยนะครับถ้าเสียแล้วจะได้เปิดอันเก่าได้อยู่ แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ JPEG ด้วยนะ พอเซฟเป็นไฟล์ JPEG เสร็จ ให้เปิดไฟล์ JPEG ขึ้นมาครับ เปิดไฟล์ JPEG นะครับ
ใช่
มันจะต้องได้ลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะฮะ
ใช่
ไม่มีตัวอื่นเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ Control แล้วก็ตัว J นะฮะ จะขึ้น layer หนึ่งขึ้นมาเห็นไหมครับ ต่อไปไปที่
เรื่องเรื่อง
ฟิลเตอร์ครับ
ฟิลเตอร์
เจอไหมฮะแล้วไปที่ Liquid เห็นไหมฮะกดเข้าไปเลยครับ จะได้หน้าตาแบบนี้นะฮะ ขั้นตอนต่อไปคือการทำหน้าเรียวเนาะจะใช้
ไม่เข้าฟิลเตอร์
เครื่องมือที่เป็นรูปนิ้วเนี่ยครับเห็นไหมฮะ
ฟิลเตอร์
นิ้วแล้วมีเส้นโค้งๆเนี่ย
แนว
ปรับขนาด ให้ได้สัก สองสามร้อย แล้วแต่คนถนัดนะครับบางคนอาจจะปรับห้าร้อยหรือว่าพันหนึ่งก็ได้นะฮะ แต่เอาสามร้อยก่อนเนาะ พอได้สามร้อยปุ๊บ คุณก็ดึงเลยครับคุณอยากให้ตรงไหนหน้าเรียวๆคุณก็ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเวลาดึง ถ้าคุณดึงไม่ดีเนี่ยหน้าน้องจะแบบว่ากลายเป็น เอเลี่ยนไปเลย ต้องค่อยๆดึงนะฮะ เพราะว่าเครื่องมือเนี้ยถ้าใครไม่ถนัดมือไม่นิ่งนี่รูปพังเลยนะฮะ ต้องค่อยๆหัดหน่อยเนาะใช้เวลากับมันหน่อย
มันจะแก้ไม่มีย้อนใช่ไหมคะ
ไม่มีย้อนนะครับ
เริ่มใหม่อย่างเดียวเลย
เริ่มใหม่อย่างเดียวครับ ยก cancel ไปแล้วก็เริ่มใหม่ครับ ผมถึง
เอาเลย
ให้กด control J ขึ้นมา เพื่อให้ทำรูปที่ copy ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ให้ทำไฟล์ JPEG ที่ทำสำเร็จออกมาแล้ว อย่างน้อยก็มีไฟล์ พี เอส ดี สำรองไว้รูปเมื่อกี้นะฮะ เนาะ ใครทำเสร็จหน้าเดียวสักนิดนึง ก็กดโอเคออกมาแล้วก็กด control J ได้นะครับ เพื่อเป็นการไม่ต้องมาทำใหม่หลายรอบ คุณก็ไปทำส่วนอื่นแทน เนาะ อย่างผมได้หน้าเดียวแล้วนิดนึง ผมก็กดออกมา ตอนนี้ผมอยากได้ตาโต ผมก็จะทำตาโตแล้ว ถ้าใครที่เสร็จแล้วนะ มาที่ Image แล้วก็มาที่
อะไร
Canvas Size นะครับ ต่อไปให้ออกทางซ้ายมือนะครับ อย่างนี้นะครับ จะเอารูปเพิ่มมาอีกหนึ่งรูป เราต้องให้ความกว้างเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่าใช่ไหมครับ จาก สามสิบจุดหนึ่งสี่ ก็เป็น หกสิบจุดสองแปด แล้วเราก็กดโอเคครับ อ่า จะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นแบบนี้แล้ว เราก็เอารูปที่เรายังไม่ได้แต่ง มาใส่ก็เป็น Open File Open รูป Original อยู่ไหนเอ่ย เราก็ทำเหมือนที่ดึงมาซ้อนกันเมื่อกี้นะครับ ก็ดึงออกมา แล้วก็ดึงลงไปเลย แล้วคราวนี้เราก็เซฟนะครับ Save As แล้วก็เป็น JPEG นะครับ เราจะใส่เป็นชื่ออะไรก็ใส่เลยนะครับ ก็จะได้รูปประมาณอย่างนี้นะฮะ แล้วก็โพสต์ลงในกลุ่มเลยนะครับ ผมจะให้ดูนะครับที่ผมทำไว้ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูทีละอันนะฮะ อันบนคืออันเสร็จแล้วเนาะ เห็นไหมฮะ มีความแตกต่างนะฮะ ปากนิดนึงตรงนี้ อันนี้ก็คือปากมันเบี้ยว ผมก็ดึงกลับมาคืน ทำหนึ่งอัน ก็ Copy ไปอีกหนึ่ง layer เพื่อจะได้ไม่เสียเนาะ เห็นไหมฮะ ปากเบี้ยว อันนี้คอ คางเบี้ยว เห็นไหมฮะ ปรับคางหน่อยนึง ตรงนี้มันจะเลื่อน อันนี้แก้มมันปูมไป ผมก็บีบลง เห็นไหมฮะ นี่หน้าเดิม ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ มีหลายๆ layer ยิ่งดี เวลาเสียก็แก้ทีละจุด อ๋อ แล้ววันนี้มีใครเป็นไงบ้างครับ ยากไหม ไม่ยาก
เนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้
อยากครับ
พรุ่งนี้จะง่ายกว่านี้พรุ่งนี้ตัดพื้นหลังออก ได้คัดรูป ตัดพื้นหลังออกแล้วอีกรูปหนึ่งมาซ้อนกัน
เพิ่มสี
ง่ายๆเนาะเดี๋ยวผมจะพยายามหารูปที่พื้นหลังมัน